สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนแสนหวานสวย เป็นบอนในตับคุณหมอนะคะ ชื่อหมอจินดา หมอจินดาเนี่ยเป็นบอนแผงที่อยู่ในบ้านของพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาเมื่อปีพ.ศ. 2526 นะคะ แต่ไม่ทราบว่าจะจดตั้งชื่อเมื่อไหร่ปีไหนนะคะ แต่อยู่ในหมวดหมอลักษณะคือ ต้นจะสูงประมาณ 30 เซนติเมตร แผ่นใบย่น พื้นใบสีชมพูอ่อน กระดูกและเส้นสีชมพูนะคะ เมื่อใบแก่พื้นใบก็จะเป็นสีเขียว ก้านสีชมพู สะพานหน้าสีน้ำตาล ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดี ต้นนี้เลยค่ะ ปลูกนอกตู้เขาก็สวยงาม ดูต้นข้างๆสิคะ เขา มีอันเป็นไปติดโรคติดอะไรกันหมดแล้ว แต่คุณหมอเนี่ย มียาดี คุณหมอไม่ติดโรคไม่เป็นอะไรเลยนะคะ สีหวานแหววมากๆเลยดูนะคะเนี่ยสองใบนี้ คือใบคุณหมอจินดาค่ะ สวยมากก้านเขาก็มีสะพานด้วยนะคะ เป็นบอนใบกลมนะคะโดยปกติแล้วตับคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นแบบ เขาผสมออกมาก็จะเป็นบอนใบกลม แล้วก็เป็นบอนที่มาจากตับเดียวกัน ผสมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบอนของ พลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดานะคะ ที่เป็นบอนแผงในบ้านของท่าน ท่านก็เอามาจดทะเบียนแต่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่อยู่ในตับคุณหมอ คุณหมอจินดาว่าสวยแล้วนะคะ ก็ยังมีสวยมากกว่าอีกคือถ้ามีป้ายนะคะ ก็จะกลายเป็นหมอชาญยุทธค่ะ จะเป็นผู้ชายซะอย่างนั้น ขอบใบก็ยังจะเหลือความเขียวอยู่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเขาป้ายเมื่อไหร่ก็จะต้องเรียกเขาว่าหมอชาญยุทธค่ะ ใบกลมๆ โอ้มีความแผงกันเยอะแยะเลยนะคะ ใบเล็กๆของเขาก็จะพื้นใบเขียวมากๆเลยนะคะ ดูจากรูปเล็กๆข้างล่างของเขานะคะเนี่ย กัดสีแล้วเป็นสีแดงก็จริงเนี่ย แต่ว่าขอบเขาก็ยังเขียวอยู่ บางใบก็เป็นสีชมพูแบบนี้ เส้นก็ยังเหลือความเขียวอยู่นะคะ โอ้สวยจริงๆเลยค่ะ หวานแหววเลย ดูใบข้างล่างเขานะคะเนี่ย ก็จะยังเขียว มีกระดูกแดงๆ เป็นบอนใบกลมสวยเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามป้าสุตรงขวามือนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ